สวัสดีค่ะ วันนี้โมโมมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำกุ้งแม่น้ำอบเนยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีกุ้งแม่น้ำค่ะ ตัด หนวดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาที่ตลาดกิโลละ200ซื้อมาครึ่งโล แล้วก็มีเนยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเนย แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราตั้งกระทะเสร็จแล้วเราก็เอาเนยใส่ลงไป ให้เนยละลายค่ะ ค่ะ พอเนยละลายได้ที่แล้วนะคะ ก็เอากุ้งลงไปใส่เลยค่ะ เร่งไฟแรงให้อีกนิดนึง ฝาปิดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ ปิดฝาอีกรอบค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ากุ้งสุกหรือยัง สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยพริกไทยเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กุ้งแม่น้ำอบเนยค่ะ เสร็จค่ะ ค่ะ เมนูกุ้งแม่น้ำอบเนยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ สีสันน่ารับประทานค่ะ